สวัสดีชาวโลกไซเบอร์นะคะวันนี้ เราจะมายึด กรุงเทพ เราจะมาครองกรุงเทพ <laughs> เอเลี่ยนเดี๋ยวเราจะไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้ากันนะคะ <laughs> ของเก่ายังไม่ได้เอาลงเลยค่ะ กำลังจะไปดอยของใหม่กันอีกแล้วนะคะ ถนนเป็นของกู กรุงเทพเป็นของกู เลนนี้ทุกเลนก็เป็นของกู <laughs> หลังจากที่ช้อปปิ้งมาแล้วนะคะตอนนี้เราก็ แวะทานข้าวกันอีกแล้วนะคะ เสียตังค์ไปเรียบร้อยแล้วท่านใด <laughs> หมดแล้วอ้าว รับทานน้ำปิ้ว ชีหิวข้าวตอนนี้นางไม่เล่นกล้องเพราะว่านางหิวข้าวนางจะกินข้าวมันไก่ค่ะ เราก็จะมานำเสนอข้าว คลุกน้ำพริกกะปินะคะ
หรือจะอมอ่ะ
อันนี้ข้าวหมกไก่ทอด เพราะว่าข้าวหมกไก่ธรรมดามันหมดแล้วตอนนี้เย็นแล้วก็5 โมงแล้วด้วย อันนี้ของสีขาวนะคะอะไรก็ไม่รู้ชอบกินอะไรมันๆบ๊ายบายไปแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะไปเปิด ของให้ดูนะคะ